กูขอบใจพวกมึงนะ ที่รู้จักมาบูชา มาสักการะบูชาปู่ มาไหว้ปู่ พวกมึงจะได้มีโชคกลับไปนะ ใครมาไหว้ปู่ บูชาปู่ มาหาปู่ มึงจะได้สิ่งดีๆ กลับไปด้วยนะ ปู่จะให้พวกมึงมีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้มึงโชคดี ใครบูชาปู่ไม่ว่ามึงจะอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไร ที่ไหนมีปู่เอ็งก็เข้าไปที่นั่นได้นะ ไม่จำเป็นต้องมาที่เดียวกันนะ ปู่มีทุกที่ ปู่ศักดิ์สิทธิ์ทุกที่นะ ไม่ว่าจะที่ไหนที่มีปู่อยู่ใกล้ลูกศิษย์ก็ไปแวะเยี่ยมได้นะ ปู่ให้ความโชคดีของพวกมึง ให้พวกมึงมีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต ทำแต่สิ่งดีๆ พูดดีทำดี มึงเชื่อปู่แล้วมึงจะดีขึ้น การงาน การเงิน ธุรกิจต่างๆ ของพวกเอ็ง และชีวิตครอบครัวมึงจะมีแต่ความสุขความเจริญ จะมีแต่สิ่งดีๆ เกิดขึ้นในชีวิตของพวกมึงและครอบครัวมึง ปัญหาทุกข์ยากความเดือดร้อนของมึงก็จะหมดไป มึงมาไหว้กู ศรัทธากู มึงจะมีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต มึงเชื่อปู่นะ